หมั่นพากัน สร้างคุณงามความดีสร้างบุญละบาปกันให้ได้เยอะๆแล้วก็เอาคำเทศคำสอน น้อมเอาคำสอนของพระพุทธศาสนามาใส่กายใส่จิตเจริญจิตตภาวนาเอาบุญเอากุศล ดีกว่าไปสร้างบาปกันนะบุญสร้างบุญมากๆเนี่ย มันจะมีคิริโอตัปปะ พอจะ ทำบาปนิดเดียวมันก็เกรงกลัวต่อบาปมันก็จะละอายต่อบาปเขาเรียกคนมีคิริโอตัปปะนั่นเอง จะพูดจะคุยอะไรก็มีสติ นะมีศีลมีสมาธิปัญญามาพิจารณา นะเขาเรียกว่า ตั้งสติก่อนคิดก่อน คิดก่อนพูด ตั้งสติแล้วก็คิดก่อนพูดไม่ใช่ไปพูดแล้วมาคิดไม่ทันแล้ว นี่แหละมาตั้งสติทีหลังมันไม่ทันแล้วบาปมันเกิดซะก่อน ถ้าตั้งสติคิดซะก่อน บาปมันก็เข้ามาได้ยากนะ จะพูดจะคุยอะไรกับใครเขาก็ดูที่ว่า มันพูดผิดพูดถูกพูดดีพูดร้าย ฉะนั้นตั้งสติก่อนคิดก่อน นะเขาเรียกว่า ยับยั้งชั่งใจ ให้ได้มากๆไปแบกมันมากดิ มันจะได้ไม่หนักนะ
พอนึกได้ก็วาง
เวลามันทุกข์มากๆก็ทิ้งมันให้หมดทุกข์อ่ะไปแบกมันทำไมอ่ะแล้วก็พิจารณา ดีๆสงบดีๆ เวลาเราทุกข์มานั่นน่ะบางครั้ง มันไม่ได้เกี่ยวกับหน้าที่การงาน บางครั้งมันก็ไปเกี่ยวกับบุญกรรม นั่นแหละเราพิจารณาเรื่องบุญเรื่องกรรมเยอะๆสงบดีๆ นั่นแหละก็จะมี สติ มีปัญญามีศีลไปล่วงรู้ มีหนทางดับทุกข์ นะ การทำหน้าที่การงานมันก็จะรู้ในบุญในกรรม รู้ในทุกข์นั้นนะก็จะได้ไม่เครียดแต่ต้องส่องดูว่ามาจากสาเหตุใดทิศใดทางใด นั่นแหละบางทีเราสะสมเรื่องราวแต่ละวัน แต่ละเดือนนี่บางครั้ง ไม่รู้จิตไปผูกกับเรื่องอะไรมั่งอ่าก็นี่ไง บางทีไปทำเรื่องนี้ เอาจิตไปผูกเรื่องโน้นแล้วก็เอามาลงกับเรื่องนี้ ใช่ไหมเออทำงานดีๆเอา เอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาลงกับงานอีกงานก็พลอยเสียไปด้วย นะนี่แหละ
มันหลายเรื่องนะ
พยายามหน่อยนะ จะมันจะได้พ้นทุกข์พระอาจารย์ก็ ไม่อยากเห็นคนเป็นทุกข์ นั่นแหละอยากเห็นแต่คนเป็นสุข